สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งเครื่องเสียงบ้านๆและก็ผู้ที่ให้ความสนใจในด้านเครื่องเสียงที่รักทุกท่านนะครับวันนี้ผมมีประเด็นนะครับมีประเด็นใหม่ๆแปลกๆนะครับมานำเสนอพี่น้องชาวเครื่องเสียงรากหญ้าของเราประเด็นก็มีอยู่ว่าถ้าเกิดเครื่องเสียงบ้านๆตลาดล่างของเราเนี่ยนะครับผู้ที่เล่นเนี่ยเราอยากจะพัฒนาระบบเครื่องเสียงของเราเนี่ยเปลี่ยนมาใช้มิกเซอร์ดิจิตอลนะครับมิกเซอร์ดิจิตอล มาสนใจมิกเซอร์ดิจิตอลเนี่ยเราจะเริ่มต้นยังไงดีนะครับวันนี้พามาดูตลาดล่างของมิกเซอร์ดิจิตอลนะครับที่เริ่มต้นคิดว่าเริ่มต้นง่ายๆ และก็ราคาไม่แพงนะครับราคายังวิ่งอยู่มีช่วงลด12,000ถึงเอาเป็นว่าไม่เกิน 40,000แล้วกันไม่เกิน 40,000 แต่ส่วนมากถ้าเกิดเป็น 12 Channel หรือ 16 Channel เนี่ยก็ไม่เกิน 26,000 อยู่นะครับยังไม่เกิน 26,000 อยู่ ผมจะพามาดู มิกเซอร์ดิจิตอล ระดับล่างที่เล่นไม่ยากมากนะครับในติดหูติดตาในท้องตลาดของเรานะครับขอเน้นย้ำว่าเป็นที่เราหาได้ง่าย แล้วก็หาเจอในตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาดโซเชียลหรือว่าตลาดร้านค้านะครับ หาง่ายนะครับหาง่ายแล้วก็เจอนะครับแล้วก็มีคนใช้กันเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ซึ่ง เราจะสามารถปรึกษาหารือหรือว่าค้นหาวิธีการใช้เป็นภาษาไทยภาษาง่ายๆได้นะครับเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับที่ตัวแรกเลยนะครับ ตระกูล Soundcraft ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับจะโดดเด่นและเป็นที่นิยมนะครับตั้งแต่เป็น mix ธรรมดานะครับ mix ธรรมดาก็ยังมีราคาสูง นะครับ ตัวที่นิยมมากๆนะครับเห็นจะเป็นSoundcraft U24R ตัวนี้นะครับ พวกรถแห่หรือว่าเครื่องเสียงที่ใช้ดนตรีสดนิยมไปใช้นะครับแต่ส่วนถ้าเป็นเครื่องเสียงทั่วไปนะครับก็ Soundcraft UI 12 และก็ UI 16 ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่ราคาเขาก็ยังไม่แพงนะครับ UI 16 อยู่ที่ 22,000 หรือว่า ลดสุดๆก็ประมาณ 16,000 นะครับที่หาได้ประมาณของราคา 2 ก็ยังมีอยู่นะครับ ตัวที่ 2 นะครับ ไอ้เจ้านี้มาแรงเหมือนกันนะครับ Midas นะครับมี Midas 12 Midas 18 นะครับ MR นะครับตัวนี้ก็เขาเป็นบริษัทผลิตนะครับผลิตให้ หลายค่ายนะครับเช่น Behringer หรืออะไรประมาณนี้ นะครับ Midas ตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับนอกจากจะเป็นมิกเซอร์แล้วเขายังสามารถทำหน้าที่เป็น cross ดิจิตอลด้วยนะครับมีช่อง cross แบ่ง cross ได้ด้วยนะครับ6ช่องนะครับข้างล่าง ก็ตัวเดียวจบนะครับ ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่ 3 ที่ผมนำมาให้ดูวันนี้ในราคาที่พวกเราจับต้องได้เนี่ยก็คือ ตัวนี้เลยครับ ในตลาดมีค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับ XR นะครับ XR Behringer XR มี XR 16 XR 18 XR 12 นะครับ ซึ่ง XR 12 ก็ไม่แพงนะครับ ยังเห็นอยู่ 12,000 ยังหาได้อยู่นะครับ ครับสำหรับผู้ที่สนใจ นะครับสำหรับผู้ที่สนใจที่จะ เล่นมิกเซอร์ดิจิตอลเราจะต้องมีพื้นฐานอะไรบ้างครับ สิ่งที่เราจะต้องมีแน่นอนเลยนะครับ ก็คือเราจะต้องเล่น โปรแกรมนะครับ เราจะต้องเล่นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้นะครับ เนื่องจากว่าพวกนี้เขาจะใช้แอป หรือใช้โปรแกรมในการควบคุมระบบนะครับ เราจะต้องใช้แท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ความสะดวกสบายของเขาก็คือสามารถที่จะเปิดไปหน้าต่างๆนะครับ ได้เป็น 10 10 หน้าเลือกในการ send ต่างๆ ซึ่งเราคุ้นเคยอยู่กับ mix หน้าเดียวนะครับ คุ้นเคยอยู่กับปุ่ม แต่ถ้าเกิดใช้ mix ดิจิตอลเนี่ยเราสามารถที่จะ เลือกหน้าได้เอฟเฟกหน้านี้ ตั้งค่าหน้านี้ตั้งเสียงหน้านี้ send แต่ละช่องแต่ละช่อง สามารถที่จะตั้งค่าต่างๆ ได้ในแต่ละช่องแต่ละช่องนะครับ แต่ละหน้า ฉะนั้นเราจะต้องมีความรู้เรื่องโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ใช่ว่า ใช้แอปเป็นอย่างเดียวนะครับ เรื่อง คอมพิวเตอร์ก็ต้องรู้มีพื้นฐานเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ไม่ บางทีถ้าเกิด เหตุการณ์ฉุกเฉินแอปมันล่มอย่างเงี้ย อินเทอร์เน็ตมันต่อไม่ได้อย่างนี้ หรือ บางทีเราลากสายมามันเกิดมีปัญหา เอ้ยทำไมมันไม่ติดอย่างนี้นะครับ เราจะต้องมีความรู้พื้นฐานพวกนี้บ้างนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งจำเป็นนะครับ ก็คือเราจะต้องเรียนรู้อุปกรณ์การใช้งานของมันด้วย นะครับ ถึงแม้มันจะสะดวกสบายแล้วก็มีฟังก์ชันครบทุกอย่าง คือ mix ดิจิตอลเนี่ยมันมีทุกอย่างนะครับ ทั้ง limiter ทั้งเอฟเฟกทั้ง กราฟิก อีคิวไลเซอร์ คือสำเร็จรูปในตัวเดียวนะครับ จ่ายครั้งเดียวนะครับ แต่ก่อนในอดีตเนี่ยเราซื้ออุปกรณ์เป็นชั้นๆเลยนะ สำหรับผมวันนี้มาเมาท์มอยกันสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับมิกเซอร์นะครับ การตัดสินใจของพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง ที่เราตัดสินใจอยากจะเล่นของดีขึ้นของแปลกของใหม่นะครับ เล่นของใหม่แล้วก็ให้คุณภาพมันเสียงมันดีขึ้น เราจะตัดสินใจเปลี่ยนมาใช้ mix ดิจิตอลในราคาที่ไม่เกิน 30,000 หรือ 25,000 เนี่ยก็ลองพิจารณาดูนะครับ ที่ผมนำมาก็คือเป็นยี่ห้อที่มีใช้ในท้องตลาดเยอะแยะในเมืองไทยนะครับ แล้วก็ แก้ไขได้ง่าย เพราะเนื่องจากว่ามีการรีวิวมีคนรู้จักเยอะ ฝากประเด็นนี้ไว้เป็นที่ขบคิดกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการค้นคว้าข้อมูลข่าวสารมาบอกพี่น้องต่อไปสวัสดีครับผม